กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยยำบ่ายๆนะคะพี่น้องอ่าพบปะกันช่วงบ่ายไปตั้งแต่เช้าจนบ่ายจนแลงจนค่ำจนมืดจนส่งพี่น้องเขานอนก็ยังเว้าอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องอ่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ คนเฮามีความจริงใจต่อกันก็คือโอเคแล้วนะคะพี่น้องวันนี้เป็นวันที่ สิบ สิงหาคม หกเจ็ด วันเสาร์ค่ะ พี่น้องวันหยุดพักผ่อนนะคะ แต่ยังไม่ใช่อีกหลายๆคนนะคะ เป็นบางคนเนาะ มื่อนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนของราชการนะคะ แต่ว่าเกี่ยวกับพวกทำงานโรงงานนะคะ เพื่อนๆที่ทำงานโรงงานจะหยุดกันทุกวันอาทิตย์นะคะ พี่น้อง ไปอยู่ไซถ้าทำตัวดีทุกสิ่งอย่างก็มีความสำคัญและโดดเด่นในหน้างานนะคะ เด่นในงานจนเกินไปหมู่อิจฉากะหลายเนาะพี่น้องเฮ็ดโตยากลำบากใจแท้เนาะคนเฮาค่ะ อยู่ไสก็ลำบากเจ้าของลำบากใจไปเบิดค่ะอดสาเอาเด้ออยู่ต่างถิ่นเมืองไกลอยู่ในภาคอีสานก็เป็นอยู่ภาคกลางก็เป็นเบิดค่ะอยู่ในวงการหมู่หลายนะคะ ผิดใจเขาเขาสร้างสัมมาพี่น้องถืกใจเขาก็ว่าดีพี่น้องเอ้ยอย่าไปหาฟังความคนคันสิคบกันอย่าไปสนใจกับสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ว่าอย่าไปคบกันเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตัวเจ้าของคนรักกันอย่านำความเดือดร้อนมาให้กันนะคะเดี๋ยวก็อันนั้นแน่เดี๋ยวก็อันนี้แน่กูยืมเงินแน่กูขอเงินแน่กูขออันนั้นแน่ไปนี่แน่เฮ็ดอันนั้นกูแน่อยู่นี่มันมันไม่ใช่นะคะพี่น้องเขาทำให้ประจำประจำพอเขาไม่ทำแค่ครั้งเดียวผิดใจแทบจะตายเลยเนาะพี่น้องอ่าอันนี้คือฝากกันไว้ให้คิดให้คบกันด้วยความจริงใจรักกันอย่าไปทำความเดือดร้อนให้กันถ้าบ่มีปัญญาเฮ็ดเอาเองอีหยังก็บ่ต้องเฮ็ดอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของอย่าวุ่นวี่วุ่นวายกับคนอื่นถ้ามีปัญญาก็เฮ็ดเอาเองโลด เฮ็ดให้เจ้าของหั่นน่ะอย่าไปดึงคนอื่นมาเดือดร้อน เพราะเขาบ่ไปนำก็เครียดให้เขามันแม่นอยู่บ่ล่ะพี่น้องเป็นจั่งซั้นล่ะสังคมหลอกลวงนะคะคบกันด้วยความหลอกลวงทุกวันนี้ไม่มีความจริงใจในต่อโลกนะคะ ถ้ามีการเอาเปรียบกันเกิดขึ้นมันสิมีการผิดกันในวงการ <laughs> ทุกวงการนะคะอ่าถ้าทุกคนคบกันตรงไปตรงมาแบบไม่ เอาเปรียบซึ่งกันและกันศีลมาป่าไปกูไปมึงไปจังซี่นะมันจะคบกันได้โดนนะคะพี่น้องแล้วก็อย่าหวังผลประโยชน์จากคนอื่นจนเกินไปถ้าตัวเองบ่พออยากพอกินก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนอกจากเขาจะหยิบยื่นนะคะอย่าไปเสนอแนวทางให้เขามาช่วยเราจนเกินไปนะคะมันสร้างความเดือดร้อนให้เขาเราก็ต้องมองด้วยว่าการที่เราเสนอข้อมูลแต่ละครั้งนี่นะใจเขาซอยแต่ละเทื่อนี่มันสมควรอยู่บ่มันเหมาะสมกับการที่จะให้เขามาซอยเฮาบ่นะคะอ่าทำไปแล้วมันถูกต้องไหมถ้าเขาไม่ช่วยแล้วเราใช้คำพูดแบบนี้มันจะดีไหมนะคะมันจะหักหามน้ำใจเพื่อนเฮาบ่หรือว่าคนที่เฮารู้จักบ่จังซี่นะคนฮักกัน อยู่ดีๆผิดกันแค่เงินบาทเดียวก็มีเด้อพี่น้องแม่นบ่เข็มดวงเดียวก็ผิดกันได้เพราะหยัง มันบ่ถูกใจกูเด้ซะ แม่นบ่ซะพี่น้องว่าเออบ่ถูกใจกูเนาะกูเคยได้เบิดกูอันกูแนวกูอยากได้หยังกูก็ได้กูอยากมาหยังกูก็ไปกูอยากกินหยังกูก็กินกูอยากไปไสกูก็ไปว่าแต่มีมึงคู่กูนะประมาณนั้นแม่นบ่พี่น้องอ่าแต่ว่าพอบ่บ่ถูกใจมาเว้ย อีหยังกูก็ซังไปเบิดเด้พี่น้องแม่นบ่บ่ถูกใจเนาะบ่อยากขี่รถฮอดกายหน้าบ้านพู้นแล้วผิดตาผิดบี <laughs> เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นอยู่ซุหม่องค่ะนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักเท่าทันคนนะคะ จะถูกหลอกลวงและถูกเขาต้มตุ๋นง่ายๆเลยนะคะ พี่น้อง อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเราแม้กระทั่งคนใกล้ตัวนะคะ พี่น้องยังสามารถนำความเดือดร้อนมาให้เราได้นะคะ เพราะความไม่ถูกใจเขานะคะ พี่น้องอ่าหลอกลวงกันง่ายๆซุมื้อนี้มาในรูปแบบใหม่นะ มาในรูปแบบว่าสร้างความสนิทชิดเชื้อและความไว้วางใจกันแบบเต็มร้อยเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่ลึกๆวงในเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับเราก็มีนะคะ พี่น้อง เพราะว่าได้จังใจก็เครียดแทบสิผูกข้อตายข้องัดต้นไม้ตายพุ่นน่ะพี่น้องลางคนก็ได้แม่นบ่เออโอ้จังแม่นกูผิดหวังนำมึงแฮงเนาะโอ้จังแม่นกูเสียใจนำมึงแฮงเนาะบ่สมกูเฮ็ดจังซั่นบ่สมกูจังซี่แม่นบ่อวดอ้างมาเบิดกวนคูแนวซั่นแล้วล่ะบัดนี้ อ้างมาแล้วได้หยังบัดนี้ได้ความเจ็บปวดเจ้าของตัวเพราะว่าหวังเอานำเขาเขารู้ทันเด้ซะถ้าหลอกคนโง่หลอกได้หลอกคนฉลาดคุณจะหลอกไม่ได้เพราะคนทุกคนไม่ไหวพริบมีปฏิญาณตนของเจ้าของนะคะ พี่น้องนี่แหละเขาถึงบอกว่าให้ทำบุญไว้เยอะๆจะได้มีเทวดาองค์รักษานะคะอ่าคือคนน่ะล้มแล้วเหยียบจังซี่แม่นบ่เหยียบแล้วเป็นหยังมันคือฟื้นเอ้าเจ้าเหยียบเขาบ่ตายนี่ล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออเจ้าจะไปเหยียบเขาเฮ็ดหยังล่ะคนล้มแล้วอย่าข้ามนะคะ พี่น้องสักวันหนึ่งเขาก็ขึ้นมานะคะ เจ้าขึ้นได้เจ้าก็อย่าคิดว่าเจ้าสิลงบ่ได้แม่นบ่อ่าเจ้าคิดว่าเจ้าได้เหรียญทองซั่นบ่โอ้ยเขายังได้หลายเหรียญทองบัดเขาขึ้นขึ้นมาแม่นบ่พี่น้อง ตัวเองรวยอย่าเพิ่งไปว่าตัวเองรวยคือเขาว่าล่ะจนก็อย่าฟ้าวว่าจน อย่าไปเหยียบย่ำคนทุกข์ก็เจ้าของนะคะ อย่าไปฉวยโอกาสอย่าไปหวังผลจากคนอื่นจนเกินไปนะคะหวังหลายๆมันบ่ได้ตั้งใจเจ้าของมันก็เครียดแทบสิอักเลือดตายพุ่นตัวลางคนเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเราตรงไปตรงมากินของเฮียนเจ้าของเว้าพื้นเจ้าของนี่อย่าไปเว้าพื้นผู้อื่นกินข้าวโตอย่าไปโสความเพิ่นพี่น้องเนาะอืมฝากไว้ให้เป็นข้อคิดให้เป็นอุทาหรณ์แต่ละคนค่ะพี่น้องฮักกันแพงกันอยู่ดีๆก็ซังกันย้อนบ่ได้ตั้งใจนะคะยืมเงินบ่ได้ก็ซังทวงเงินก็ซังเงินก็เงินเจ้าของบ่แม่นเงินเขาซ้ำไปทวงเงินเจ้าของก็เขาก็สิฆ่าเจ้าของตายถิ่มเนาะอ่ะฝากแนวทางตัวเลขของอันหวยลาวคนสวยไว้บาทที่นี่พี่น้องฟังบทก่อนยาวๆมาแล้วเนาะเรื่องเล่าอุทาหรณ์ประจำใจชีวิตมีทุกเฮียนสั้นแบบนี้มีเบิดค่ะพี่น้องแต่สิเจอมาในรูปลักษณะใดแล้วก็มื้อใดเท่านั้นนะคะ ที่จะเจอแม่นบ่เออคนเฮานับมือปึกมือโง่ไปเด้ผู้ลางคนก็ได้ลางมือก็นับมือสลาดไปเด้แม่นบ่เอ่อถ้าไม่มีคนมาเตือนสติก็อาจจะไม่รู้เท่าคนก็ได้นะคะเอาเตือนกันไว้กลลวงมารยาคนเสนอแนวทางมาให้เฮาเพื่อหลงกลก็เยอะแยะมาในรูปแบบที่รักและสนิทกันมันก็หลอกลวงเราได้เช่นกันนะคะพี่น้องสิฆ่ากันตายก็ย้อนฮักแพงกันหลายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อืมปลูกพืชหวังผลอย่าไปทำนะคะพี่น้องเนาะอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเสียใจนะคะถ้าฮักกันห้ามเฮ็ดให้คนอื่นเสียใจสิทุกข์สิยากซ้ำได้เอาไว้ในใจเจ้าของค้นคว้าหาออกไปตรงนี้คือที่พักผ่อนหย่อนใจตรงนี้คือที่กินที่หลับที่นอนให้เฮาแยกแยะออกแม้ค่ะพี่น้องอ่ามองนี้เฮาควรจะไปหาหมองนี้เฮาบ่ควรจะไปหาอิหยังเฮาก็คิดเอาเนาะค่ะเอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับหวยลาวคนสวยฝากไว้สำหรับข้อคิด เก้าสิงหาคมนี่ ดี เอ็น เอ แตกสามสี่หนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวซ้อเขียวยก ดี เอ็น เอ ให้เบิ่งนะค่ะแตกสามสี่หนึ่งนะคะ ดี เอ็น เอ แตกเอ่อสี่สามหนึ่งนะคะเพิ่นออกมาเป็น ตัวโตดเนาะไม่ใช่ตัวตรงนะคะพี่น้องนี่คือ ดี เอ็น เอ สามตัวแตกเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องล่มเนี่ยบัดนี้แดดแล้วก็ล่มพี่น้องเอ่อแล้วก็สามหนึ่งนะคะแตกมาตรงๆจงๆเลยนะคะพี่น้องตัดสองตัวให้สามตัวให้เนาะงวดที่แล้วมันแตกศูนย์สองของอาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าอาจารย์บ่ได้ตัดศูนย์สองไว้ให้บัดนี้ อ่ามางวดนี้อาจารย์ก็เลยตัดให้เป็นที่เรียบร้อยแตกเป๊ะเลยนะคะพี่น้องเอาลองพิจารณาแคปหน้าจอไว้สำหรับ ดี เอ็น เอ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ยังบ่รู้จักหลักการแนวทางกะฝากไว้ให้เป็นข้อคิดค่ะพี่น้องพิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เนาะค่ะเอานี่คือ ดี เอ็น เอ นะคะเบิ่งกันดีๆฟังกันชัดๆงวดหน้าจะได้ตามถูกเนาะค่ะ อ่าสำหรับหวยฮานอยอาจารย์คนสวยนี่มารอบนี้สามตัวหลายคักพี่น้องนะคะแต่สองตัวมาไม่กี่คู่นะคะสามตัวมาสองสี่หกแปดสามตัวหกหางพี่น้องเอ้ยสิไม่ได้เอาตัวละบาทนึงบ่นี่ เออ มาหลายแถมแม่นบ่แต่ว่าถ้ามันแตกมันคุ้มเถอะได้บ่เนี่ยแต่ว่าอาจารย์บอกว่ายังไงรู้ไหมรับรองไม่ผิดหวังจะกี่หางก็มาแน่นอนว่าซ่านพี่น้องเป็นตาดีใจตรงนี้ล่ะเนาะค่ะ คิดในแง่ลบด้วยคิดในแง่บวกด้วยแต่ถ้าแน่ใจจริงๆฟันธงไปเลยนะคะอาจารย์ให้มาแบบฟันธงว่าจังไดก็ได้ว่าสันอยู่ในแตกแท้แน่นอนนะคะพี่น้องเอาจังไดก็ลองเตรียมสมุดปากกาขึ้นมาจดหวยห้าไอหวยลาวคนสวยค่ะพี่น้องของอาจารย์คนสวยเนาะจากเพิ่นว่าจังไดดอกเพิ่นหังว่าหวยลาวคนสวยพี่น้อง อ่าสิบสองสิงหาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้อง อ่าสามตัวจับตัวให้เนาะจับชุดสามตัวให้ ค่ะจับชุดสามตัวให้มีศูนย์ห้าสามค่ะพี่น้องแปดห้าสามนะคะ แปด ห้าหกศูนย์ห้าหกศูนย์เจ็ดสามแปดเจ็ดสามศูนย์เจ็ดหกแปดเจ็ดหกนะคะพี่น้องแล้วก็ชุดสองตัวห้าสามห้าหกเจ็ดสามเจ็ดหกค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะชอบก็จัดคัดกับพานเนาะสอเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางขอบคุณขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางสู่ช่องนะคะแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีจึงช่วยกันมาค้ำชูในช่องนะคะพี่น้องอ่าขอให้เลขอาจารย์แตกปังๆไปทุกงวดนะคะ อ่าอาจารย์จับชุดสามตัวให้นะคะหวยลาวคนสวยสิบสองสิงหาคมหกเจ็ดทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะจัดชุดสามตัวให้ศูนย์ห้าสาม แปดห้าสาม ศูนย์ห้าหก แปดห้าหก ศูนย์เจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดหก แปดเจ็ดหกนะคะ ส่วนชุดสองตัวอาจารย์จัดให้ ห้าสาม ห้าหก เจ็ดสาม เจ็ดหกค่ะพี่น้องทุนหน่อยต่อยเตะเลขสองตัวเนาะบ่หลายคู่ดีนะคะ แต่ถ้าทุนหลายก็ใส่มันเบิดสู่คู่รถอยู่นี่บ่มีผาดว่าสั่นอาจารย์ว่าเนาะอาจารย์ทิ้งไว้ท้ายทวนว่า กล้าเท่านั้นถึงจะรวยอยากมีตังค์ให้รีบจัดว่าสั่นค่ะเอาพอกันไม่คลิปหน้าค่ะโชคดีไม่ใช่สอเขียวลาพระจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ